ใจชื่นใจ รุ่นไม่เกิด
นะ
ไม่ต้องเกิดอีก ไม่เอาเกิดเลย สมาธิตรงไหนตายแล้วไม่เกิด
อืม
คือผมอย่างนี้นะหลวงปู่อย่างนี้นะผมบอกหลวงปู่อาจารย์นะผมไปภาวนาปุ๊บอย่างนี้นะ
อืม
มันมีสองอย่างเนาะ
อืม
ไอโลกิยะน่ะผมไม่ได้มา
อืม
ผมเสือกไปโลกุตระ
อืม
มันลงไปทางนี้
อืม
มันเข้าไปสุญญตาทางนี้
อืม
ก็เลยตอนนี้ผมก็ถนัดแต่ทางนี้
อืม
ไอ้ที่มีวิญญาณผมไม่ถนัด
อืม
มันหลุดมันคือตายอ่ะ
เออ
ผมภาวนาแล้วมันตายแล้วเปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนใหม่ตอนนี้มันปรุงแต่งไม่ได้เด้ พิจารณากายก็ไม่ได้ ชีวิตก็อยู่แค่ชีวิตเลยครับ หลวงปู่ไปเห็น
ของอาจารย์เนี่ย มันลัดขั้นตอนไปเลย
ไม้มันลื่น
เออ
มันลื่น
มันลื่นไปเลย
มันลื่น
อันนี้อ่ะ อันนี้แปลว่าของเก่า ของเก่ามันสะสมมาตั้งแต่อดีต
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เออ
มันลื่นเลย
เพราะว่าพอกำหนดเข้าไปแล้วมันเข้าไปเลย
ครับ
เออ วันแรกเข้าไปเลยตื่นเช้ามา เงียบไปเลย
เงียบเลย
สัญญาอารมณ์ทั้งหลายหมด
หายเลย
ก็แปลว่ามันของเก่า ถ้าไม่มีของเก่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเออไม่ใช่ของเก่า
นั่นเลย เออ
ไปคืนที่สองว่าหมดไปตั้งแต่คืนที่สองเอ้า
เรื่อง
จน หลวงปู่ว่า เอ้าถ้ามันหมดตัวนี้หมดที่ไหนหลวงปู่จะตอบท่านว่า ความโลภมันยังไม่
ยังไม่ตัดเลย
ความโกรธความโลภก็ยังไม่ได้ มันหมดไปในตัวมันนั่นหลวงปู่ท่านว่านะโอ้
มันแปลก